ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันได้สิฉันได้สิ กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลการแจก Airdrop จากโปรเจกต์ Optimism โดยล่าสุดเขาได้มีการประกาศร่วมมือกับโปรเจกต์ Galxe จัดแคมเปญ Quest on Optimism แจก เอ็น เอฟ ที ให้กับผู้ที่เขามาร่วมทำภารกิจสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ Optimism เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม Layer สอง ที่ทำงานอยู่บน Ethereum ซึ่งมีจุดเด่นคือสามารถเพิ่มความเร็วในการทำธุรกรรม ค่าแก๊สถูกลง และที่สำคัญนะครับไม่ลดความ decentralized หรือความปลอดภัยของระบบ ซึ่งจะแตกต่างจาก Sidechain หรือ Blockchain Layer หนึ่งอื่นๆ การทำ scaling หรือเพิ่มขนาดการทำธุรกรรมแล้วเนี่ยมักจะต้องแลกมากับความ decentralized ที่ลดลง หรือความปลอดภัยที่ลดลงนะครับจุดเด่นดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ตัวของ Project Layer สอง น่าจะเป็นที่หมายตาของเหล่า DApp ต่างๆ ให้มาพัฒนาบนเขา และอาจจะมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่โปรเจกต์แบบนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในเทรนด์หลักของ bull run รอบถัดไป ทั้งนี้โปรเจกต์ Optimism เนี่ยก็ยังเปรียบเสมือนแพลตฟอร์มน้องใหม่นะครับเพิ่งเปิดได้ไม่นาน แต่อยากจะดึงดูดผู้ใช้ให้มาใช้งานในตัวโปรเจกต์เยอะๆ เขาจะทำไงล่ะครับ ก็แจก Airdrop ให้กับคนที่เข้ามาร่วมทำภารกิจนั่นเอง จะเห็นว่าช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาเขาก็ได้มีการแจก Airdrop รอบแรกกันไปแล้วนะครับ โดยเขาเลือกแจกให้กับคนที่เคยเข้ามาร่วมใช้งานในแพลตฟอร์ม ตอนเปิดตัวใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโหวต การบริจาคต่างๆ ให้กับทางแพลตฟอร์ม บอกเลยว่าใครทำครบ สี่ถึงหก category เทียบราคาเหรียญ โอ พี ตอนเปิดตัวตอนนั้นเนี่ย คุณจะได้รับ Airdrop มูลค่าหลักแสนถึงเกือบล้านบาทกันเลยทีเดียว แต่สำหรับคนที่พลาดไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราดูจากตารางสัดส่วน allocation เหรียญ โอ พี แล้วเนี่ย การแจก Airdrop รอบแรกคิดเป็นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ของ supply เหรียญ โอ พี ทั้งหมด แต่ยังเหลืออีกมากกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้ทำการแจก และก็ถือว่ามีโอกาสสูงมาก ๆ ที่กิจกรรมครั้งนี้จะเป็นการแจกเหรียญส่วนที่เหลือให้กับผู้เข้าร่วมนั่นเอง โดยรูปแบบภารกิจให้เราเนี่ยไปลองใช้งานแพลตฟอร์มต่าง ๆ บน Optimism รวม สิบแปด แพลตฟอร์ม หากทำสำเร็จก็จะได้ เอ็น เอฟ ที มาเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จ ซึ่งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำครบทั้ง สิบแปด ภารกิจก็ได้นะ เพราะกิจกรรมครั้งนี้มีการแบ่ง tier ผู้เข้าร่วมทั้งหมด สาม tier แค่เราสามารถครอบครอง เอ็น เอฟ ที มากกว่า สิบ ชิ้น ก็ถือว่าได้ tier สาม tier สูงสุดแล้วนะครับ แต่ถ้าใครจะเอาครบทั้ง สิบแปด ภารกิจเก็ง Airdrop เพิ่มเติมก็ไม่ว่ากัน ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนคงอยากล่าเจ้า เอ็น เอฟ ที ตัวนี้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นไปลุยกัน และนี่ก็คือหน้าเว็บ Official ที่มีรายละเอียด Quest ต่างๆ ครบทุก Quest นะครับ รวมถึงวิธีการทำแบบละเอียดด้วย เพื่อนๆสามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมนะครับ การรับ Quest หรือการกดลิงก์ไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ เนี่ย เพื่อนๆต้องกดจากเว็บ Official ของทาง Optimism เท่านั้นนะ อย่าไปเอาชื่อแพลตฟอร์ม search ใน Google แล้วกดนะครับ มีโอกาสการโดน phishing ได้ ส่วนขั้นตอนการเตรียมตัวอันดับแรกนะครับ นักล่าทุกคนต้องเติมเงินเข้า MetaMask กันก่อนนะ ทุนขั้นต่ำสำหรับการผ่าน สิบ Quest ที่ใช้เงินน้อยที่สุดเนี่ยคือ สามสิบ ดอลลาร์นะครับ และที่สำคัญจะต้องทำการสมัครสมาชิกบนเว็บไซต์ของ Galxe เชื่อมต่อ Twitter Discord เข้ากับตัว Galxe และอย่าลืม Connect Wallet ด้วยนะ เมื่อจัดการ Connect Wallet และสมัครสมาชิก Galxe แล้วก็ถึงเวลาล่า Airdrop กันแล้ว แต่ถ้าเราจะมาไล่ทั้ง สิบแปด Quest เนี่ยครับ คลิปวิดีโอนี้ก็คง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมายกตัวอย่าง Quest แต่ละรูปแบบให้เพื่อนๆนักลงทุนเนี่ยสามารถไปทำตามได้ง่ายๆนะครับ Let's go ภารกิจแรกสำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้เราเริ่มที่ตัว Uniswap นะครับ step แรกเขาจะมี quiz ให้เราตอบก่อน สอง ข้อ ซึ่งเดี๋ยวโพย quiz ของทุกภารกิจเนี่ยผมจะใส่สรุปไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ในตัวของ Uniswap เนี่ยอ่ะเราก็ตอบได้เลยนะครับโพยของเราคือข้อ B next question แล้วก็ข้อ D เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ถัดไปเขาจะมีให้เราทำภารกิจคือการ swap เหรียญมูลค่ามากกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ที่แพลตฟอร์ม Uniswap อย่าลืมกดจากลิงก์ Official เท่านั้นคือลิงก์นี้นะครับ กดเลย แล้วก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บของ Uniswap เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเปลี่ยน Network เป็น Optimism ก่อนนะ แล้วก็ทำการ Connect Wallet นะครับสำหรับใครตรงนี้ที่ยังไม่ได้เพิ่ม Network ของตัว Optimism เนี่ย ข้อดีของ Uniswap คือกด Connect Wallet ปุ๊บเนี่ย เขาจะมีการเพิ่ม Network ให้โดยอัตโนมัติเลย ง่ายสำหรับมือใหม่มากๆ ถัดไปก็ทำการ swap เหรียญได้เลยนะครับ ก็เหรียญมีมูลค่ามากกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์นะ อาจจะใส่เป็น ยู เอส ดี ซี ก็ได้ครับ มูลค่า มากกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์ กดเข้าไป กด swap อ่ะแล้วก็กด swap อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับมาที่หน้าทำภารกิจได้เลยนะครับ กด ตัว get เอ็น เอฟ ที อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ พอ Quest อัปเดตมันก็จะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ แล้วก็สามารถเคลมตัว เอ็น เอฟ ที ของ Uniswap ได้ อ่ะเรียบร้อยครับ หนึ่งตัว ภารกิจถัดไปนะครับ ก็จะเป็นตัวที่คล้ายๆกันเลย คือตัวของ Velodrome นะครับ อ่ะซึ่งเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาเริ่มที่ Quiz กันก่อนนะครับ ของ Velodrome เนี่ยเราจะตอบไปตัวของข้อ A นะครับ แล้วก็ข้อ D อ่ะถัดมาเราก็มาดู Quest นะครับ ให้ฝากเงินมากกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ บน Stable Pool นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยในตัวแพลตฟอร์มของ Velodrome นะ ในตัว pool ของ Stablecoin เนี่ยผมจะเลือกฝากในคู่เหรียญ ยู เอส ดี ซี กับตัว ดี ไอ นะครับ ซึ่งการฝากตัว แอล พี Token เนี่ยเราต้องการเหรียญทั้งคู่ในจำนวนที่เท่าๆกันนะครับ ก็ทำการ swap ตัว ยู เอส ดี ซี กับตัว ดี ไอ นะครับ ผมก็จะ swap สิบเอ็ด ยู เอส ดี ซี ละกันนะครับ เป็นตัว สิบ ดี ไอ ให้เท่าๆกัน พอ swap เสร็จแล้วเราก็มาที่ pool นะครับ แล้วก็กด manage liquidity ได้เลย แล้วก็ทำการเพิ่มคู่เหรียญทั้งคู่นะครับ ทั้ง ยู เอส ดี ซี แล้วก็ตัวเหรียญ ดี ไอ แล้วก็ใส่มูลค่าเหรียญให้รวมกันมากกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ กด Deposit and Stake ตรงนี้ได้เลย เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ถัดไปนะครับเราต้องไป follow ตัวของ Twitter ของเขาด้วยนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลย Velodrome Finance นะครับ นี่เป็นเหตุผลที่เราต้องทำการผูกทั้ง Twitter แล้วก็ตัว Discord เข้ากับตัว Project Galaxy กด follow เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราก็มากด get เอ็น เอฟ ที ตรงนี้ได้เลยอ่ะรอแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นสีเขียวๆ Verify Quest เราเสร็จสิ้นนะครับ เราก็สามารถกดเคลมตัว เอ็น เอฟ ที ได้เลย ซึ่งรูปแบบการล่า Airdrop อย่างที่ได้ยกตัวอย่างไป เราก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้กับแพลตฟอร์มตัวของ Synapse Lobicon แล้วก็ตัวของ Clipper ได้ด้วยนะครับ เท่ากับว่าทำแบบนี้เราก็สามารถผ่านไปได้แล้วทั้งหมด ห้า Quest นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นภารกิจที่ หก ผมก็แนะนำเป็นตัวของแพลตฟอร์ม Quiz นะครับ ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ของทาง Optimism นะครับ เหมือนเดิมเลย เราก็เริ่มจากการตอบ Quiz ก่อนนะครับ ก็ในตัวของ Quiz เนี่ยเราตอบข้อ A นะครับ เป็น เอ็น เอฟ ที Marketplace แล้วก็ข้อ D นะครับ มีฟีเจอร์ต่างๆ ครบเลย ถัดมา ซึ่งภารกิจของเขาเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราทำการซื้อ เอ็น เอฟ ที ในแพลตฟอร์มของเขาที่มีมูลค่ามากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าเก้า Ethereum ก็สามารถผ่าน quest นี้ได้เลยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยโอเค เราก็สามารถเลือก เอ็น เอฟ ที ตัวไหนก็ได้นะครับที่เราชอบ ผมก็ขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัว บอทาว ก็ขั้นต่ำเขา ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ก็กดซื้อได้เลย Buy now เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถัดมาเราก็ต้องไป follow ตัว Twitter เขานะครับ ก็กด follow ได้เลย เรียบร้อยครบทั้ง สอง ภารกิจนะครับ เราก็กด get ตัว เอ็น เอฟ ที ได้ง่ายๆ และก็มาถึง quest รูปแบบสุดท้ายที่เราแนะนำให้ทำนะครับ ซึ่งจะเป็น quest ที่มีความยากระดับ Master แล้วนะครับ นั่นก็คือ quest ของตัวพิก้านะครับ รูปแบบการทำเนี่ยคือนักลงทุนทุกคนต้องไปหาโปเกบอลขึ้นมาเพื่อจับปิกาจูแล้วมาสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเราทุกคนแล้วก็อย่าลืมกระแสไฟฟ้าช็อตด้วยนะครับ เฮ้ ไม่ใช่นะครับพิก้าเนี่ยคือแพลตฟอร์ม pika dot finance นะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยทำ quiz เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเขาจะมีสอง mission ให้กับเรานะครับ ในส่วนของภารกิจนะครับเขามีมาให้เรา สอง ภารกิจ หนึ่งเนี่ยคือเราต้องเปิด position ไม่ว่าจะเป็น long หรือ short ก็ได้ที่มีมูลค่ามากกว่า สามสิบ ยู เอส ดี ซี นะครับ สองเนี่ยเราต้องทำการฝากเหรียญที่มีมูลค่ามากกว่า สามสิบ ยู เอส ดี ซี ใน liquidity pool นะครับ ซึ่งเหรียญนี้อาจจะโดนล็อก สาม วันนะอ่ะเรามาลุยกันเลยนะครับ ก็กดเข้าไปในแพลตฟอร์มตัวของ Pika นะครับ กด start trading อ่าแล้วก็มาตรงหน้านี้ position long หรือ short นะครับ ผมเลือกเป็น long แล้วกันนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือเราก็ใส่ตัวของ ยู เอส ดี ซี เข้าไป ที่มีมูลค่ามากกว่า สามสิบ นะครับ กด approve เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถกดเพิ่ม position ได้เลย กด submit เป็นอันเรียบร้อยนะครับ และหลังจากที่เราเพิ่ม position เนี่ยเราก็สามารถปิดได้เลยนะ ถ้าไม่อยากรับความเสี่ยง กด close position ได้เลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในภารกิจแรกนะครับอ่ะถัดมานะครับเขาให้เราทำการฝาก สามสิบ ยู เอส ดี ซี ที่ liquidity pool นะครับ เราก็เข้ามาที่ vault ตรงนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กด stake ได้เลย ก็เลือกไปมูลค่ามากกว่า สามสิบ ยู เอส ดี ซี นะครับ กด stake อ่ะเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจ เราก็กลับมาเคลมตัวของ เอ็น เอฟ ที เราได้เลย และเราก็สามารถใช้คอนเซปต์การทำภารกิจแบบนี้กับแพลตฟอร์มของ Lyra Kwenta แล้วก็ Perpetual Protocol ได้เลยนะครับ ก็ทิปเล็กๆน้อยๆเนี่ยในตัวของ Pika เนี่ยเราจะเก็บไว้เป็น quest สุดท้ายนะครับ เพราะมันต้องมีการล็อกเงิน สาม วันนะครับ ก็เป็นอันครบถ้วน สิบ ภารกิจนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับการล่า Airdrop จากโปรเจกต์ Optimism ในครั้งนี้ ก็จะเห็นว่าตัว Quest เนี่ยครับมีความหลากหลาย มีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมเช็ครายละเอียดก่อนทำกันอีกทีด้วยนะ เพราะ Quest เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขการร่วมกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับถึงแม้ว่าตัว deadline เขาจะกำหนดไว้ว่าเป็นวันที่ สิบเจ็ด มกราคม แต่ผมแนะนำเลยทำได้ให้รีบทำก่อนนะครับ เพราะจากประสบการณ์ตรงเนี่ยกิจกรรมแบบนี้เนี่ยมักจะมีการหักมุมปิดก่อนกำหนด ถ้าเดี๋ยวตกรถอด Airdrop กันเนี่ยจะหาว่าไม่เตือนกันนะ และสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook กด Subscribe ติดกระดิ่งในตัว YouTube เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Bitkub Academy นะครับ และในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วย บ๊ายบาย
Bitkub Academy จุดเริ่มต้นของนักลงทุนมือใหม่
cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้